มาดูน้ำใจของชาวจังหวัดยะลาค่ะเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันนวมินทรมหาราชนะคะก็ได้มีแม่ค้าจังหวัดยะลานะคะแจกฟรีกล้วยทอดสุขใจทั้งคนรับและคนให้ค่ะ เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นวันนวมินทรมหาราชคุณนกแม่ค้าร้านกล้วยทอดสูตรโบราณซึ่งตั้งอยู่ที่ด้านหลังโรงเรียนนิบงชนูปถัมภ์เขตเทศบาลนครยะลาได้ร่วมกับเพื่อนๆแจกกล้วยทอดฟรีให้กับประชาชนรวมทั้งน้ำหวานโอเลี้ยงเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันนวมินทร์มหาราชเพื่อระลึกถึงในหลวงรัชกาลที่เก้าผู้ยิ่งใหญ่โดยมีประชาชนชาวยะลาทั้งผู้ใหญ่เด็กทยอยเดินทางมารับกล้วยทอดและน้ำหวานดื่มฟรีกันอย่างต่อเนื่องท่ามกลางความสุขและรอยยิ้มทั้งผู้ให้และผู้รับ คุณนกเจ้าของร้านกล้วยทอดก็บอกว่าได้เตรียมกล้วยหินกล้วยนางพญามันม่วงเผือกฟักทองรวมไปถึงจำปาดะมาทอดแจกให้กับประชาชนได้กินฟรีซึ่งจะทอดแจกฟรีจนกว่าของจะหมดสำหรับการแจกกล้วยทอดฟรีนี้นะคะก็จะทำกันทุกปีอย่างต่อเนื่องทำแล้วมีความสุขสบายใจได้นึกถึงคำที่พ่อสอนให้เรารู้จักแบ่งปันซึ่งการแบ่งปันก็ไม่ได้ทำให้เราลำบากอะไรแบ่งให้เพื่อนๆได้ทานซึ่งเป็นการทำความดีเพื่อพ่อและจะร่วมและจะร่วมกันทำกับเพื่อนๆทุกปีและจะทำดีตลอดไปตราบใดที่ยังค้าขายอยู่ที่นี่ค่ะ